มาแล้วครับสามสี่คันต่อกันห้าคัน
ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดี นะครับ เพราะว่าวันนี้เรามาทำบุญนะครับ
สุดยอดมากเลยครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ
เสริมชะตาให้กับตัวเองเสริมดวงให้กับตัวเอง นะครับถ้าดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไป นะครับถ้าไม่ดีก็จะทุเลาเบาบางและหายไปในที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นใครไม่ได้ทำบุญนะครับท่านใดที่ไม่ได้ทำบุญสิบบาทยี่สิบบาทก็ทำได้นะครับประโยชน์ใส่ตู้
อืม
นะครับ
ว้าว
ตอนนี้คณะกรรมการของเราก็ นะครับโดยเฉพาะฝ่ายอาคารสถานที่ คุณดุล นะครับจงธรรมราชก็ไปสำรวจ
สุดยอดครับ
สถานที่ว่าอาจจะตั้งตรงไหนดีจุดตรงไหนดี นะครับดูแล้ว นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณครับพี่น้อง เดี๋ยว รถพวกนี้ก็ยังเอาเข้ามาได้นิดหน่อยนะครับแต่เข้ามามากก็ไม่ได้เดี๋ยวท่านมาทำบุญแล้วเดี๋ยวท่านก็จะขยับเขยื่อน
นี่ยังค่าข้อเนาะ
นะครับถอยออกไป นะครับถ้าจะจอดไกลๆก็โอ้อากาศมันร้อนเดินไกลเหลือเกิน
โดนเติบแล้ว เอา
นะครับ นะครับเราเห็นเราเห็นใจครับพี่น้องเรา นะครับโรงทานนะครับโรงทานเราก็มี
อันนั้นไพ่ครับขั้นเกี่ยงบ่
นะแต่ถ้ามันไม่อร่อยไม่ถูกปาก
นี่ยังล่ะ
นะครับเผ็ดเกินไปจืดเกินไป หรืออะไรก็นะครับเรามีร้านอาหารหลายๆร้าน นะครับก็ก็เลือกเอานะครับ ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ยเปิดหรือยังครับเนี่ย
โอ้ บ่น่ากินเลย
อ้าวก๋วยเตี๋ยวเรือก็เปิดแล้วนะครับว่าจะใช้บริการสักหน่อยวันนี้
ก็เป็นยังนะ
นะครับ เออพี่น้องเรา
ขับไปรถ
นะครับคนไทยกันเนี่ยเออคนไทยด้วยกันเนี่ยเห็นพอเห็นหน้าปั๊บเนี่ยยิ้มนะครับยิ้มอย่างเดียวเขาเรียกว่าสยามเมืองยิ้ม นะครับ เดี๋ยวนี้ชาวต่างชาติเนี่ยนะครับเข้ามาเมืองไทย นะครับทำวีซ่าทำพาสปอร์ตเข้ามาประเทศไทยเนี่ยเขาก็มา
เอาพระเอกรีบ
โอ้นะ
พระเอกแบท
มีรถตู้ขี่คนเด้
เอาเอา
เออจ้างอะไรให้บักบักให้บักรีบครับ
อพี่น้องครับ
เดี๋ยวจะเสียงสักหน่อย
ลงทุนขนาดเลยวะ
อ้าวอะไรอะไม่ได้สักทียังหน่อยผมเนาะ
อ่าเดี๋ยวพักเสียงสักครู่ครับพระเดชพระคุณท่าน
เอาจะได้เอาหน่อยมาขับคันนี้ตัว
นะครับ อ๋อ
รถไปผู้เดียวดีที่สุดเลย
ท่านอาจารย์ท่านเลยครับหลายวันแล้วเนี่ย
สบายใจว่าเป็นสบายใจสบาย
แมน
นะครับตอนนั้นได้เตรียมงานเอาไว้
อยากเหี่ยวก็เหี่ยวในรถ กินก็กินในรถ
นะครับ
เออ
แต่ว่าขี่บ่ได้เท่านั้น
วางแผน
เออเหม็น
นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีการวางแผนนะครับ
มันเหม็น โบกบักใหญ่นึงเหี่ยวข่อยฮะ
เสร็จแล้วเราก็จัดงานตามแผนที่เราได้วางเอาไว้ก็จะสำเร็จลุล่วง
เขาจะเต็มบ่ขวดใหญ่นะ
ฮะ
ไปได้ด้วยดี
ขวดใหญ่จะเต็มบ่
บ่บ่เต็ม
นะครับไม่มีปัญหาหรืออาจจะมีปัญหานิดหน่อยไม่เป็นไร
โอ้ขวดต้องใส่ดีอีกขวดหนึ่ง
แม
น่าจะเย็นนะครับ
่
โอ้หอยเยี่ยวตัวนี้หอยกระเลี้ยนี่
ที่บ้านของเรานะครับ
เพราะอันนี้คอมฟอร์ตข่อยบ่
ก็จะโค้งสุดท้ายแล้ว
เกือบเต็มบางมือเกือบเต็มแต่ว่า
นะครับวันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย
อันนี้เลี้ยเนี่ยหอยเยี่ยวเลี้ยนี่ขวดใหญ่
นะครับทางวัดก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนพระเดชพระคุณ
ขวดใหญ่นะขวดใหญ่น้ำพีพีน่ะนะครับอันนี้นี่
นะครับของพ่อแม่พี่น้องที่มาร่วมทำบุญ
เดี๋ยว
ครับพี่น้องทีมงานก็กำลัง
ในวันนี้ก็เลย ไปหา
ลงท่าหลายๆแต่ว่า
นะครับ
บอกว่าคุณให้เพิ่นนะผม คิดว่ามาหอนี่แม่
นะครับหมอลำ
ไอ้เนี่ย โอ้แล้วบ่
นะครับมาให้พี่น้อง
ว่า ขอพันเขาแล้วมามามาเจ้าก็ได้
ได้ดูได้ชม นะครับหลังจากที่ได้ทำบุญร่วมกัน
โอ้ยวัดทุกข้อแหม แล้วเหรอบ่
มาแล้วตอนนี้หลายแสนครับ
วัดทุกข้อแหมมึงไปใส่ของอีหยัง
ทำมาสามปี
เออทุกพ่อกัน
เออนะครับต้องไปหาไว้
เน็ตอีหยัง
ฮะ
สามปีถึงจะได้
เน็ตหยัง
ทุกพ่อเนาะ
เออเน็ตหยัง
แม่วันนี้แล้วก็
โอ้ยเนี่ยเดียวละพันสองกว่าวะ
ชมฟรีด้วยนะครับเนี่ย
โอ้
ไม่เก็บสตางค์แม้แต่บาทเดียว
ไม่เหลียวอยู่
นอกจากชมฟรีแล้วก็ยังมีโรงทานเลี้ยงอีก ไม่มีที่ไหนฮะมีที่นี่ที่เดียว
เอาไปเหียบกันมาแล้ว
แล้วก็จะมีอย่างนี้ไปเรื่อยๆเป็นประจำทุกปีนะครับปีนี้ก็
หนามากเลยท้ายเลยสองจุด
เอ้า
เป็นปีที่นำร่อง
ต้นเขาจอดดีเถอะวะ
นี่ขนาดนำร่องก่อนใหญ่โตมโหฬารข้างๆไม่มีแพ้นะครับเนี่ย
มองจอดมันคือดีเถอะวะ คนแล้วสิมาเหี่ยวอื่นแรง
ระดับประเทศเลยนะครับหมอลำในวันนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพง นะครับมีร้อยกว่าชีวิตนะครับนักแสดง โฆษกสามร้อยใช่ไหมสามร้อยหนุนนะครับสามร้อยกว่าชีวิต แม่เวทีเนี่ยโอ้โห ดังนะครับ โอ้โห นี่เตรียมแม่บ้านเนี่ยคณะกรรมการเนี่ยเตรียมข้าวเหนียวไว้
โอ้มองจอดคือดีเถอะวะ
เป็นร้อยกิโลให้กับหมอลำ นะครับหมูอีกหนึ่งตัวครับนี่ แม่ ไม่เป็นไรครับทุกบาททุกสตางค์ก็มาจากพวกเราเนี่ยแหละ นะครับเพื่อเป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับชาวบ้านของสำน้อย นะครับ สิ่งที่
โอ้
ไม่เหมือนกับที่อื่นก็คือชมฟรีตรงตรงนี้แหละครับเนี่ย นะครับชมฟรี นะโอ้ เนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ ก็ดีใจแทนพี่น้องเรา นะครับแทนชุมชนของเราพี่น้องมาทำบุญในช่วงกลางวันกลางคืนก็มาอีกรอบหนึ่ง นะครับวันนี้ ถ้ามาช้าเนี่ยผมว่า จะจะมีที่นั่งที่ยืนหรือเปล่าเนี่ยนะครับ ร้านค้าเนี่ยเตรียม สินค้าไว้เยอะๆนะครับเดี๋ยวกลางคืนเนี่ย นะครับวันนี้ สถานที่ของเราเนี่ยต้อนรับ ได้พันสองพันคน
หาหมองจอดก่อน
นะครับเนี่ยในในบริเวณวัดของเราเนี่ยกว้างมากเลย นะครับได้หลายพันนะครับ
เอ้ย
<laughs> ถ้ายืน
ไอ้แดงนี่หมูอ่ะ
โอ้
ก็ยังว่าสมงัวสมงัว
นะครับ
นี่ไหมนี่ไหมนี่ไหมแดงนี่ไหม
วันนี้เป็นวันที่เหนื่อย
เออหมูอันนี้หมู
หมูข่อยหมูข่อย
ที่สุดสำหรับกรรมการเข้ามา
อันสิว่าให้ฟัง
สามวันแล้ว
คนเฮาน่ะแม่นบ่กินหมูงัวตลอดชีวิตแต่คนมันชั่วมันก็ชั่วคือเก่า
นะครับแต่ก็ นะครับ
มันบ่จำเป็นต้องกินหมูกินงัวดอก
อ่ะ ครับ อันซัวนี่คือหันมาหันก็มาหันหน้าทาง
มันอยู่กับการ เฮาเว้ากับตัวสองคนแหม
เนี่ย ซัวนี่
เฮาก็เว้ากับตัวสองคนแหม
เออโอ้
มัน
ว่าว่าวิธีข่อยซัวนะ
มันขึ้นอยู่กับความประพฤติของคน
คอยอ่านขาดแล้ว
โอ้ยมาฟังนะพี่น้องดีมาส่วนนี่ครับหมีมะม่วงนี่ครับเนี่ยครับ
บ่มุมสแต็กลงไปน่ะอย่าเว้าเรื่องเรื่องมาก
นี่ครับ เอ
บอกเขาเขาความหมายเขาว่าเนื้อครับนี่เขา
อ
เออเขาว่าบ่บ่เกี่ยวกับตายหรือบ่ตายนี่
เขาความหมายเขาเนื้อนี่ครับ เออเขาบอกตายตายกระยาน
เออ
โอเคครับ
มันแต่เขามา เอาเขามา
ลองลองมากินบางไงให้เดียวชีวิตสิดีขึ้น
บ่ดีตราบใดมึงยังชั่วอยู่
นะ
สรุปแล้วมันซัว
พี่ครับพี่นั่ง ไปเฮียนเดียวกันไปสิไปก็นะครับเขาเฮียนหลังนี้หมดดิ
จำปลาแดกเนี่ยมันกากค่าคอเหรอ
ขออ่านขาด ขออ่านขาดแล้ว นั่นแหละ
อืม ยัง
แล้วเลย
อะไรเราไหน
นั่นแหละล็อกนะ
มองไหน
ของไหนครับ
ฮะ
ของไหน
ล็อกไหมพี่
อืม เข้าได้บ่
ได้
ของไหนครับไปนับเก่ารถเบิ้งครับล็อกพอดีครับสิไปโยกยังไงครับสิโยกยังไงครับ
เออ มันกว้างแท้เดะ
ได้
เอาได้คุณแจยุหันละครับเสียบครับเขาเลยครับเออ
กลับได้ของมาเจ้า
เออ
โอ้เอาแล้วปันนี้
เอาเลยครับ
พอได้ตึงมาแล้ว
เอ้าผู้ใดคือเฮ็ดจั่งซั้น
ไม่ใช่
ใช่ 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 คือเฮ็ดจั่งซั้น
อ่าเขาไอ้ไปแหมเบิดแล้ว
เอาผู้ใดอั่นสตาร์ทรถไว้ ข้อยยังสิหาหม้องจอดอยู่เดะนี่
เพราะว่านี่แหละตรงนี้อยู่หัว
เจ๊กุ้งข้างเมมก็ดูดีเด้เนาะ แต่มันสิออกยากมื้ออื่นเช้า
บอกว่าอะไรแล้ว
แต่ว่ามันบ่ต้องออกดอกเพราะว่ามันบ่ไกลปานใด เฮ้ยยาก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 
สองรอบเหรอ
สุดโอ้รถคือเท่แท้
ครับ
สุดยอดเลยดิ
ครับรถปากทางได้ไงรถที่เข้ามานี่ไอ้จอดด้านนอกผม
อ๋อ
รถเวทีหมอเราไม่ได้เข้ามาเตรียมพื้นที่ได้สะดวก
เดี๋ยวรอรออีกหลายคัน
เดินมันดินอ่ะ
เหลืออีกหลายคัน
ไม่ต้องให้เขาแม่เขามาจอด พอลงของเสร็จแล้วเองก็ได้ไปจอดนี่ข้างหลังนี่
อืม
รอกำแพงนี่ที่เตรียมที่ไว้ครับ
ถ้าสมมติเราทำตรงเนี้ยลงสบายเลยเนาะนี่เนาะ
มันมันไม่ไม่มีดินถมไง เออ
โอ้มันมันสูงเนาะ
เออมันสูงถ้าไม่ดินถมผมก็ถม
เออ
มันมีดิน
เอา
พอดีรถไมคโครยังไม่ได้โจ๊กงานไม่มีดิน
เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
มัน ทางลง
ทางลง
มันชันไหมครับ
ไม่ชัดได้ ไอ้สปอยเลอร์ไม่ติดหรอกผมดูแล้ว
รถบัสมันยาวหน้ายาวนะ
นายาว
หน้ายาวตูดยาวครับ
ครับเดี๋ยวดู
ครับ
ไอ้ทางมันเขามีที่จอด
ครับ
อีกมีวันสำรองอีกถ้างั้นก็จอดเขาหลังบ้านเลยก็ได้ที่สิบห้าไร่ผมดันไว้
พบกันคลิปหน้าครับ
บางวัน